คุณเคยหรือไม่ ฟังคำสอนแนวพลังบวกมาทางชีวิต เชื่อในจักรวาล เชื่อในแรงดึงดูด เชื่อในกฎแห่งการให้ แต่ทำไมยังรู้สึกเหมือนโลกจริง มันไม่ได้เมตตาขนาดนั้น ความจริงก็คือ จักรวาลอาจมอบบทเรียนอันอ่อนโยนให้เรา แต่ชีวิตจริงจะมอบบทเรียนที่กัดลึกกว่านั้นให้คุณเติบโต และบางบทคุณไม่มีทางได้ยินจากครูที่ไหน นอกจากความเจ็บของตัวเอง ถ้าคุณเคยตั้งคำถามว่า ทำไมฉันทำดีแต่ไม่ได้ดี ทำไมต้องเจ็บซ้ำๆ ทั้งที่ฉันเชื่อในพลังงานดี หรือแม้แต่ ฉันยังควรเชื่อในอะไรอยู่หรือเปล่า คลิปนี้คือเสียงจากอีกฟากหนึ่งของแสงสว่าง ไม่ใช่เพื่อให้คุณท้อ แต่เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้คิดไปเอง และบางความจริง มันไม่ได้สวยงาม แต่มันปลุกคนให้ลุกขึ้นได้จริง ต่อไปนี้คือ สิบ อย่างที่จักรวาลไม่เคยสอนคุณ แต่ชีวิตจะค่อยๆสอน จนคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ข้อที่หนึ่ง คนที่คุณรักที่สุด อาจเป็นคนที่ทำร้ายคุณได้ลึกที่สุด จักรวาลไม่เคยเตือนเรื่องนี้หรอก แต่ชีวิตจะค่อยๆให้คุณรู้ว่า ความรักมันไม่ได้พาคุณรอดเสมอ แต่บางครั้งความรักต้องเดินคู่กับสติและระยะปลอดภัย เช่น คุณอาจเคยรักใครคนหนึ่งสุดหัวใจ ทุ่มเทให้ทุกอย่าง และคิดว่าเขาจะมองเห็นความดีของคุณ แต่วันหนึ่งเขากลับใช้จุดอ่อนของคุณมาทำร้ายคุณซ้ำ ใช้คำพูดที่คุณเคยเล่าให้ฟังมาจี้กลับเวลาทะเลาะ ใช้ความรักของคุณเป็นจุดอ้างว่าทำไมคุณต้องทน บางคนไม่ได้ทำร้ายคุณด้วยกำปั้น แต่ทำร้ายคุณด้วยความเงียบเย็นชา และเพราะคุณรัก คุณเลยยอมให้เขาทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้น อย่ารอให้ความรักเปลี่ยนคุณเป็นเงา อย่ารอให้ใครมาทำให้คุณเห็นคุณค่าตัวเอง เพราะถึงรักจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ถ้าไม่มีสติ มันก็กลายเป็นดาบเล่มบางที่หั่นหัวใจคุณซ้ำๆได้ทุกวัน ข้อที่สอง ไม่ใช่ทุกความฝันที่ต้องไล่ตามให้สุดทาง จักรวาลอาจบอกว่า จงเชื่อในความฝัน แต่ชีวิตจะสอนว่า บางความฝันมันมีวันหมดอายุ และการยอมเปลี่ยนเส้นทางไม่ใช่แพ้ แต่มันคือการอยู่รอด เช่น เรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ฝันอยากเปิดร้านกาแฟ แต่เงินดันหมดก่อนเปิดร้าน ผู้ชายวัย สี่สิบ คนนี้ เขาตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคง เพราะอยากมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง เขาลงทุนเรียน ลงทุนซื้ออุปกรณ์ จนวันหนึ่งรู้ว่าเงินทุนไม่พอจะเปิดร้านได้จริง จึงต้องเลือกไปกู้เงินมาลงทุน ทำให้เขาเป็นหนี้และสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จจากการเปิดร้านได้ เขาตัดสินใจพักฝันนี้ไว้ก่อน แล้วหันมารับงานรีวิวกาแฟแทน ผ่านไปสองปีเขากลายเป็นคนดังในกลุ่มคนรักกาแฟ มีสปอนเซอร์เข้ามา มีคาเฟ่ให้เขารีวิวทุกเดือน แล้วเขาก็พูดประโยคนึงว่า บางฝันมันหมดอายุ แต่ไม่ใช่เพราะเราล้มเหลว แต่มันพาเราไปเจอเส้นทางที่เหมาะกับเรากว่า
ข้อที่ สาม คนที่พูดถึงความสุขตลอดเวลา อาจซ่อนบาดแผลไว้เยอะที่สุด จักรวาลมักพูดถึงพลังบวก แต่ชีวิตจะให้คุณได้เจอคนที่ ยิ้มเพราะจำเป็น เพื่อให้คุณเข้าใจว่าความลึกของมนุษย์ มันซับซ้อนกว่าคำว่าสู้ๆเยอะ เช่นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเลือกที่จะยิ้มเสมอ เพราะสังคมสอนว่า คนอ่อนแอไม่มีที่ยืน เธอเป็นหัวหน้าทีมที่เข้มแข็ง สายตาเฉียบขาด เสียงหัวเราะมั่นใจ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า เธอเคยถูกพ่อทำร้ายตอนเด็ก ทุกครั้งที่มีคนพูดว่าเธอเก่งจังเลย เธอได้แต่ยิ้ม เพราะโลกสอนว่า ถ้าเธอล้ม เธอไม่มีสิทธิ์ร้อง การยิ้มจึงไม่ใช่ความสุข แต่คือการเอาตัวรอด ชีวิตสอนเธอว่า บางคนไม่ได้เข้มแข็งเพราะอยากเข้มแข็ง แต่เพราะไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้น จักรวาลอาจสอนว่า ให้โดยไม่หวังผล แต่ชีวิตจะให้คุณเจอเหตุการณ์ที่ต้องยืนขึ้นปกป้องตัวเอง เพราะในสนามจริง คนที่รอดไม่ใช่แค่คนดี แต่คือคนดีที่รู้ว่าเมื่อไหร่ ควรหยุดให้ และเมื่อไหร่ ควรหัดว่ายน้ำเอง ข้อที่สี่ บางครั้งการหมดศรัทธา ก็คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นสิ่งใหม่ เมื่อคำสอนเดิมไม่ work อีกต่อไป ชีวิตจะเขย่าคุณแรงพอ ให้คุณกล้าเดินทางเอง โดยไม่มีคู่มือ เช่นพนักงานหญิงคนหนึ่ง เธอเชื่อว่าถ้าทำตามระบบทุกอย่าง ซื่อสัตย์กับองค์กร ไม่สร้างปัญหา สุดท้ายจะได้เติบโต แต่เธอกลับถูกลดบทบาท เพื่อเปิดทางให้คนที่มี connection ช่วงนั้นเธอเสียศรัทธาหนักมาก จนตัดสินใจลาออก แล้วเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ที่เธอบริหารเองได้ เธอบอกว่า ถ้าไม่ถูกเขย่าแรงขนาดนั้น ฉันคงไม่กล้าทำในสิ่งที่รักจริงๆ ดังนั้น จักรวาลไม่เคยเตือนว่า ความเชื่อเดิมๆ อาจพาคุณหลงทาง แต่ชีวิตจะพาคุณผ่านช่วงที่ ไม่มีอะไรให้เกาะ เพื่อให้คุณมองเห็นเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องรอใครมาอวยพรอีกต่อไป ข้อที่ ห้า คุณอาจต้องกลายเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็น เพื่อจะรอด จักรวาลอาจอยากให้คุณเป็นตัวเอง แต่ชีวิตจะปั้นคุณให้แกร่งขึ้น จากคนที่ยอมทุกอย่าง กลายเป็นคนที่เลือกที่จะไม่ยอมอีกต่อไป เช่นคนอ่อนโยนที่ต้องกลายเป็นนักสู้เพื่อปกป้องลูก เธอไม่ใช่คนกล้าพูด กล้าทะเลาะกับใคร แต่เมื่อถูกฟ้องแย่งสิทธิเลี้ยงดู เธอกลับกลายเป็นคนที่ขุดกฎหมาย ขุดหลักฐาน และยืนในศาลด้วยตัวเอง เธอเคยกลัวการเผชิญหน้า แต่ความรักที่มีให้ลูกทำให้เธอกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งเกินคาด จักรวาลอาจให้บทบาทแม่มา แต่ชีวิตบังคับให้เธอกลายเป็นนักสู้ ดังนั้น จักรวาลสอนให้เป็นตัวเอง แต่ชีวิตบางบทอาจจะบีบให้คุณแปลงร่าง ไม่ใช่เพราะคุณร้ายขึ้น แต่เพราะโลกนี้ไม่ใจดีกับคนที่ยอมทุกอย่างตลอดไป สุดท้าย คุณจะเข้าใจว่า ไม่มีใคร หรือแม้แต่จักรวาลไหนๆ จะพาคุณรอด ถ้าคุณยังไม่กล้าก้าวเอง เสียงจากภายนอก ช่วยได้แค่บางส่วน แต่ชีวิตจะกระซิบในวันที่คุณอยู่ลำพัง ว่าเอาจริงๆนะ พลังทั้งหมด มันอยู่ในมือคุณตั้งนานแล้ว เช่นคนที่เคยฝากความหวังไว้กับคนอื่นตลอดชีวิต เคยคิดว่าแฟนจะช่วยให้ชีวิตมั่นคง เคยหวังว่างานที่บริษัทจะให้ความมั่นใจ เคยรอให้ครอบครัวยุคเข้าใจและสนับสนุน แต่วันหนึ่ง ทุกคนต่างแยกย้าย เหลือแค่ตัวเองกับความเงียบ แล้วมันทำให้เธอเห็นว่า ชีวิตที่เธออยากได้ ไม่มีใครสร้างให้ได้เลย นอกจากตัวเธอเอง ดังนั้น คุณอาจรอฟังจักรวาลมาตลอด แต่วันที่เสียงเงียบลง คุณจะได้ยินเสียงจริงจากข้างใน เสียงที่พูดว่า ไปได้แล้ว ชีวิตคุณไม่ได้รอใครมาช่วยอีกต่อไป แม้จะทำให้คุณเจอบางแผลที่เคยซ่อนไว้เงียบๆ แต่อย่างน้อย ถ้ามันทำให้คุณหันไปมองมันใหม่ ด้วยความเข้าใจที่มากขึ้น ด้วยหัวใจที่กล้าเผชิญหน้า ก็อยากบอกว่า คุณเก่งมากแล้วนะคะ ที่กล้ายอมรับ และอยู่กับมัน โดยไม่หนี ถ้าคุณนึกถึงใครสักคน ที่อาจกำลังโตผ่านความจริง บางอย่างเหมือนคุณ ฝากแชร์คลิปนี้ให้เขาด้วยนะคะ บางทีแค่คำพูดไม่กี่นาที อาจกลายเป็นแสงเล็กๆ ในวันที่เขามืดที่สุดก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของพลังจากยานแม่ เพราะฉันไม่ได้บอกคุณให้เชื่อ แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้ ทุกครั้งที่คุณเริ่มฟังเสียงของตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีเสมอ สวัสดีค่ะ